ในเกม SCUM เนี่ยแบบ เริ่มต้นใหม่ๆเลย เราต้องหาที่ฟาร์มของนะครับ ซึ่งที่ฟาร์มของผมก็คือจุดนี้ จุดฟาร์มนะฮะ ตรงนี้แล้วก็มันใกล้กับ Outpost เราฟาร์มของแล้วก็เอาไปขาย พอไปขายแล้วก็ไปซื้อรถนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นบังเกอร์ร้างที่เขาไม่ล็อกนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกเซิร์ฟเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่า ผมลองไปบังเกอร์อื่นคือมันล็อกนะครับ แต่ตรงนี้มันไม่ล็อก เราต้องทำ จุดเกิดหรือว่าจุดซ่อนของไว้นะครับ เซิร์ฟที่ผมเล่นนี้ ในจุดเขียวเนี่ยมันจะเป็นโซน PVE ครับ ไม่สามารถยิงกันได้ ผมก็จะเอาของซ่อนไว้แถวนี้ นะ ตอนนี้ยังไม่มีบ้านยังไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่รถหนึ่งคัน ถ้าไปโซนสีขาวทั่วไปยิงกันได้ โซนสีฟ้าห้าม สร้างสิ่งก่อสร้าง จะเป็นแบบนี้นะครับ เซิร์ฟที่ผมเล่น ถ้าใครเล่นเซิร์ฟคล้ายๆแบบนี้ก็สามารถทำแบบนี้ได้ หรือ ถ้าเซิร์ฟทั่วไปก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่เราต้องซ่อนของให้เนียนหน่อยนะครับ อันนี้จะพาทำ ที่เกิดครับ เวลาเราตายแล้วเนี่ย เราจะได้มาเกิดจุดที่เรา สร้างไว้นะครับ เป็นเพิงหมาแงนไว้ก่อนนะ ให้กด Shift แล้วก็ตัว B นะครับปุ๊บ นี่ มันจะเปิดหน้าสร้างขึ้นมา หรือใครกด Tab แล้วก็กด รายการสร้างก็ได้ครับ เหมือนกัน ถ้าง่ายๆก็ Shift แล้วก็ตัว B นะครับ แล้วก็มานะฮะ อันนี้เราไม่ต้องตั้งธงอะไรทั้งนั้นนะครับ เรา ไปสร้างเป็นเตียงครับ เตียงแบบด่วนๆ เตียงที่ผมจะสร้างนี้มันจะเป็น เพิงเฉยๆนะครับ เอาไว้ ให้เป็นจุด save นะ ตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี้ เตียงจะเป็นเตียงไม้สนามนะครับ แล้วก็กดวางตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลูกกลิ้งเพื่อเป็นการหันมุม กล้องนะครับว่าเราจะเอาเป็นแบบไหน อันนี้ผมจะเอาไว้เก็บของด้วยนะครับ ก็สร้างแบบ รวบๆแบบนี้ไว้ก่อน แล้วกดตัว F นะครับ ทีนี้ก็หาวัสดุมาใส่นะครับ ใช้แค่ เชือกนะครับ แล้วก็ ท่อนไม้นะครับ เชือกจะเป็นเชือกเปลือกไม้ เชือกอะไรก็ได้นะครับ ผมเคยสอนนะครับ เชือกเปลือกไม้ไปละ ถ้าใครมีพวกเชือกพวกด้ายประมาณนี้แล้วกด กด F ใส่เข้าไป อันนี้ 24/26 ละ ผมจะดูในกล่องว่า ในกล่องจะมีเหลือไหมน่ะผมมีได้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นไม้นะครับ ก็ ทำขวานก่อนเลย อย่างเงี้ย ถ้าใครยังไม่มีขวานครับก็วิ่งหา เศษหินนะเศษหินเล็กๆแบบนี้ ครับ แล้วก็ คลิกขวาข้อมูลแล้วก็เอาไปทำเป็นด้ามขวานครับ ไปตัดพวกกิ่งไม้เล็กๆทำเป็นขวานแล้วก็ตัดต้นไม้ได้นะครับ ส่วนผมได้ขวานมาแล้วผมมีขวานแล้วนี่นะ กดหยิบใส่มือมาเลยครับ เราจะไปทำการตัดกิ่งไม้หรือว่าต้นไม้นะครับ มา ผมตัดต้นนี้แล้วกัน กด F นะครับเป็นการตัด แบบนี้ พอตัดเสร็จนะครับ เมื่อกี้นี้มีท่อนไม้หนึ่งท่อนใช่ไหมฮะ ผมก็จะนะผมมีกระเป๋าพอดีเอาท่อนไม้ใส่ในกระเป๋าหนึ่งท่อน แล้วก็ ต้นไม้เนี่ยมันจะแถมรากไม้นะครับ นี่ ในรากไม้เนี่ยมันก็จะเอาไปสับให้มันเป็นกิ่งไม้เล็กๆได้นะครับ ผมจะใช้รากไม้กับ ท่อนไม้หนึ่งท่อนนี่แหละในการ ต่อเติมเข้าไป กดวางกดคลิกซ้ายวางไปก่อน นี่เราก็กด F ใส่นะครับ เห็นว่าไม้นี้ได้ครบแล้วที่เหลือก็จะเป็นแท่งไม้นะครับ แท่งไม้ผมก็จะสับจากตัวนี้ กดตัว F แล้วก็ตัดกิ่งไม้นะครับ อันนี้ต้องมีพวกมีดพวกขวานในตัวนะ เสร็จแล้วโอ้โหเรียงกันยาวเลย ครับ กิ่งไม้ยาวกิ่งไม้ยาว กดตัว F ใส่นะครับ ต้องการกิ่งไม้ยาว8กิ่งไม้สั้น5นี่มันระยะมันห่างเกินไปครับ กิ่งไม้สั้นนี่ก็กิ่งไม้อันเล็กนี่ก็ได้เยอะเหมือนกัน กิ่งไม้อันเล็กอีก5นะครับ โอเค เห็นไหมครับ ได้มาละ เป็นเพิงแบบนี้นะครับ แต่ ที่เขาเขียนว่าหมดอายุใน30วันอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เตียงไม้เนี่ยมันสามารถ หมดอายุได้พังได้เองตามธรรมชาติแต่ว่าที่ผมเคยลองก็คือถ้าตายแล้วมาเกิด จุดนี่นะ ผมเกิดได้ประมาณ3ครั้งครับ3ครั้งแล้วก็ไอเตียงไม้สนามเนี่ยก็จะพังนะครับ เพราะว่ามันจะบอกว่า เป็นเตียงไม้ที่มันพังง่ายนะครับที่มันอ่อนแออะไรประมาณนี้เราต้องทำเตียงแบบเตียงจริงๆอันนี้สร้างเอาไว้หลอกตาคนเอาไว้เกิดเฉยๆนะครับ อันนี้เป็นการทำเตียง นะครับ